พี่จ๊ะนะคะทำธุรกิจรับติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์บ้านและอาคารค่ะ ก็อยากทำธุรกิจที่มันทันสมัยก้าวหน้า ซึ่งในปัจจุบันนี้ถ้าทันสมัยและก้าวหน้านะคะ ก็คือต้องธุรกิจออนไลน์เท่านั้น พี่จ๊ะก็เลยมองหาว่าที่ไหนมีสอน แล้วก็ไป search ใน Google ดู ก็เจอหลาย ๆ ที่เลยค่ะ แต่ว่าพี่จ๊ะได้โทรมาที่ Tikky Digital Club ค่ะ แล้วก็ที่อื่น ๆ อีก 2-3 แห่ง แต่ว่ามาเจอน้องเจ้าหน้าที่ที่รับสาย ซึ่งเขาให้ข้อมูลที่โอเค ตอนแรกเลยใช่ไหมคะ ไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์เลย เล่นเป็นแต่ Facebook แล้วก็ไลน์แค่นั้น ออนไลน์มันมีมากกว่าที่เราคิดค่ะ ออนไลน์มันทำให้เรารวยได้ มันทำให้เรามีธุรกิจก้าวหน้ามั่นคง แล้วก็ที่สำคัญคือก้าวไปในอันดับต้นๆ ถ้าเรารู้เรื่องออนไลน์ เราสามารถที่จะกำหนดได้เลยว่าเราจะเอารายได้ต่อเดือน เดือนละเท่าไหร่ ผลกำไรเดือนละเท่าไหร่ จริงๆแล้วว่าพี่ก็ถามน้องเขานะคะว่า พี่อายุเยอะแล้ว 50 กว่าแล้วพี่สามารถที่จะมาเรียนตรงนี้ได้ไหม น้องก็บอกว่าแค่พี่มีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีสมาร์ทโฟน อาจารย์ใจดี อาจารย์ใจเย็น คือจากผู้ที่ไม่เป็นเลย พี่ก็เรียนรู้ได้หลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีความเข้าใจ มันเป็นอะไรที่ไม่กดดันนะคะ สอนสไตล์เวิร์กช็อปแบบนี้นะคะ เหมือนกับพี่น้อง มีอะไรเราก็ไม่กดดัน เราสามารถที่จะบอกอาจารย์ได้ตลอดเวลา อาจารย์พยายามที่จะทำทุกอย่างให้เราได้รับข้อมูลที่มีประโยชน์ ให้คุ้มที่สุด ให้เรานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุด พอเราได้มาเรียนนะเราจะรู้เรื่องหนึ่งการวางแผน ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับการทำธุรกิจต่อไปก็คือการทำเนื้อหาคอนเทนต์ การวางแผนยิง ad โฆษณา การอ่านค่า report เพื่อปรับปรุง เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ ถ้าคนที่อยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าทำธุรกิจก็ตามนะคะ เพราะว่าตอนนี้ digital marketing มันสำคัญมากนะคะ พี่ว่ามันน่าจะเรียนรู้ตรงนี้เป็นอันดับต้นๆก่อนที่จะทำอะไรค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเรียนรู้แล้วนี่บอกได้เลยค่ะว่า เราสามารถที่จะนำพาธุรกิจ หรือว่าการขายออนไลน์ หรือแม้แต่การไลฟ์สดก้าวไปได้อย่างสำเร็จแน่นอนค่ะ ถ้ายังไม่มีความรู้เรื่องเหล่านี้ อย่าเพิ่งทำการตลาดออนไลน์ เพราะความเสี่ยงมันสูงมาก ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ